ไงแล้วไอ้พวกเด็กนรก
เราลงนี่
เรียนพันใจบุญเรืองคุณใจ
มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวผู้เสียหายไหมหนู
น้องพูดได้เลยน้อง
มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวผู้เสียหายไหมคะ แป๊บซี่เรา วันนี้เรายอมรับความผิดหรือยังแป๊บซี่ แป๊บซี่เขาบอกว่าหนูเป็นตัวตึงอันนี้จริงไหมลูก
ใส่หัว
แป๊บซี่
ใส่หัว
จริงไหมหนูเขาบอกว่าหนูเป็นตัวตึงเป็นแบบว่าเป็นแกนนำอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ ไม่จริงใส่หัวก็ได้ลูก
ให้เลือก
ฝั่งนี้ดีกว่า
ให้ให้สื่อมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะสื่อสื่อมาอยู่ฝั่งนี้
อันนี้เขายากค่ะ
เออสื่อให้มาอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวเดินให้ญาติอยู่ฝั่งนี้แหละ เราเรายืนอยู่ด้านนี้เรายืนฝั่งนี้ตำรวจยืนฝั่งนี้
แล้ว
ข้าวปลาไม่กิน คิดหนักคิดมากคิดถึงหลานห่วงอะไรเงี้ย เหมือนทำให้ทุกอย่างมันมันไม่โอเคทุกอย่างมันไม่โอเคเลย
ดูผู้ก่อเหตุบางคนยังไม่สำนึก
มันไม่สำนึกแม่ถึงอยากว่า ถ้าเป็นครอบครัวของเขาอ่ะเป็นคนที่เขารักที่สุดอ่ะตายจากเขาไปอ่ะเขาจะรู้ทันทีเลยว่าความรู้สึกของแม่นะเวลาเนี้ยเป็นยังไง อยากให้เขาได้คิด
แม่มีความเชื่อมั่นกับกระบวนการยุติธรรมที่เอาผิดนี้ยังไงอยากจะบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่เขายังไงบ้างอยากให้มันเป็นยังไงบ้าง
ตามความคิดของแม่นะทุกๆครั้งที่ผ่านมาพวกมันมีโอกาสรอดลอยนวลออกมาทำความชั่วได้ทุกครั้งไป แต่แม่ก็อยากจะรู้ว่าครั้งนี้ความยุติธรรมจะมีให้แม่มากน้อยขนาดไหนแม่ก็จะรอลุ้นรอดูแล้วแม่ก็คิดว่าความเป็นธรรมมันต้องมีความยุติธรรมมันต้องมีแม่ก็จะเดินหน้าขอความยุติธรรมให้กับครอบครัวของแม่ให้กับน้องแล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนที่สูญเสียและทุกอย่างที่ผ่านมาคดีมันเงียบ พอครั้งนี้มันรื้อฟื้นอะไรได้แม่ก็อยากจะให้ทุกๆคนอ่ะที่เขาแบบคดีเงียบๆไปอ่ะแม่ก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่อ่ะขุดคุยขุดค้นรื้อให้มันจบให้มันหมดให้มันเสร็จให้มันหมดสิ้นกระบวนการเนี้ยค่ะ
ครั้งนี้เราจะคนคัดค้านการประกันตัวทุกคนเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ให้ถึงที่สุดให้ถึงที่สุดของที่สุดแม่ไม่ยอมให้แม่ตายไปข้างหนึ่งแม่ก็ยอมเพื่อความยุติธรรมให้ลูกแม่แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกหลายครอบครัวหลายคนที่ยังหาความยุติธรรมไม่ได้เลย แม่คิดว่าแม่จะทำให้เต็มที่หาความยุติธรรมให้ทุกๆคนที่ไม่เคยได้เลยแม่จะทำ
ประกันตัวทุกคนเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะให้ถึงให้ถึงของที่สุดยอมให้แม่ตายไปข้างหนึ่งแม่ก็ยอมเพื่อความยุติธรรมให้ลูกแม่แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกหลายครอบครัวหลายคนที่ยังหาความยุติธรรมไม่ได้เลย แม่คิดว่าแม่จะทำให้เต็มที่หาความยุติธรรมให้